สวัสดีครับผมพี่น้อง มาอีกแล้วครับผมช่องอาทิตย์วิเศษสมบัติครับช่วงนี้เฮา ใส่ตั้งแต่แงบครับผม แงบหมานมาแล้ว อึ๊บ จัดเต็มครับผมพี่น้องครับเบิ่ง กระสอบหมานเฮาพี่ <laughs> เหลือ มาอีกแล้วครับสำหรับคลิปของแปลกครับผมพี่น้องครับ ทดสอบเหยื่ออีกแล้ววะเตี้ย <laughs> โอ้ หาใส่แล้วมองคนเจียวเขาเนี่ยแหละพี่น้องครับผม แงบสิบเจ็ดหลังครับ จัดเต็มเลยครับมื้อนี้เมืองเหยื่อเฮามื้อนี้ อภินันทนาการมาจาก ร้านหมูคือเก่าแหละครับผมขายอาหารตามสั่ง <laughs> หลังจากคลิปที่เฮา เอาอันใส่ปลาหมึกมาใส่แล้ว เข่าอยู่ หลังละโตอยู่ครับผมบัดนี้ ได้แนวใหม่มาอีกแล้วครับเป็นกุ้งครับผมพี่น้องครับหัวกุ้งนะครับเด้ หัวกุ้งจากร้านอาหารตามสั่งนะครับเขาเอาโตมันไป ไปผัดกะเพราไปเฮ็ดกับข้าวนะครับ วันนี้ ก็เลย ว่าสิลองเอามาดักกบมึงครับพี่น้องครับ ดักบ่หลายดอก ดักส่วนนี่ เอาจัก หาหลังก็พอครับผม ใส่ตะกุ้งเพียวๆเลย แล้วก็อีกสิบสองหลังก็สิใส่ เหยื่อปกติเฮาล่ะ ครับเทลงไป <laughs> กบเลยหลายเอากุ้งดักสิเข่าบ่ เมืองครับผมพี่น้องครับ ไม่หกอย่างหลาย แต่ว่าบ่ค่อยมีกินข้าวปานไหนเลยครับกุ้งนี่ อืมใส่มันหลายๆจังซี่แหละครับผม <laughs> โอ้ย นี่แหละครับหลังแรกเขา มีแต่หัวกุ้งเลยครับนี่ แต่เมือง สูตรนี้สิได้ผลบ่ เอากุ้งมาดักกบอ่ะ ใส่หลายๆสิสิได้จักสี่ห้าหลังอยู่ดอกพี่น้องครับนี่ กุ้งเพียวๆเลย แล้วก็อีกสิบสองหลังสิใส่เหยื่อปกติครับปลาสับแล้วก็ ปลาเค็งหน่อยเดี๋ยวใส่นี่แล้วก็สิไปใส่แกนั่น ไอ้ตรงลงไปนี่ครับมามือนั้นเพิ่นท่านเกี่ยวที่เขาใส่อยู่ต้นกระเดา วันนี้สิมาใส่บังเพิ่นเกี่ยวนี่ตรงลงไปพุ่นละทั้งล่างพุ่นละพี่น้อง ไปนี่ สามสี่อันเดี๋ยวไปเอาอีกอันหนึ่งอยู่ในหัน ยาวๆครับผมพี่น้องครับ กระสอบ หากระสอบพอได้แล้วถุงยามใส่มาครับเนี่ย <laughs> สูตรมั่วอีกแล้วครับผม เอาหัวกุ้งมาดักกบพี่น้องติดตามมึงมาสิคือวะ นี่ครับผม เรียบร้อย สิบเจ็ดหลังครับพี่น้องครับ นั่นหลังแรก <laughs> อยู่ไกลเลย ใส่ไกลกันเลยครับเหยื่อ หัวกุ้ง ห้าหกหลังครับผมใส่แต่ ห้าหลัง ใส่ตั้งแต่เหยื่อหัวกุ้งล้วนๆแล้วก็ อีก ห้าหกหลังต่อไปนี่ผมใส่กุ้งผสมครับ ปลาเป็นน้ำครับเพราะว่าปลาสับเขาบ่มี เดี๋ยวจังใดกะ ทำมาลองมึงครับพี่น้องครับมันสิเข่าบ่ กบหลายๆแบบนี้ <laughs> โอ้ หัวกุ้งครับผม สูตรมั่วอีกแล้ว อภินันทนาการจากหมู่ครับเฮ็ดร้านอาหารตามสั่ง อยากให้ลองให้เมืองอีกแล้วครับ ติดตามทั้ง เฟซบุ๊ก แฟนเพจกะลิงก์อยู่ใต้คลิปครับผม พี่น้องผู้อยากเข้าไปคุยกันทั้ง เฟซบุ๊ก ทั้ง YouTube กะช่องเฮานี่ล่ะกดติดตามไว้ เพื่อสิได้บ่พลาดครับผม <laughs> ช่วงนี้ล่าแต่กบครับ เอ้ามื้อนี้ มื้อเช้า เดี๋ยวพาไปยามตอนแจ้งๆครับผม โอ้แดดคักแดดเนี่ยช่วงนี้ มึงเพิ่งกำลังตากข้าว สิบเจ็ดหลังครับ เต็ม <laughs> เต็มสตรีม <laughs> ถ้าได้เยียบแปลกๆมาแล้วใส่เต็มเลยพี่น้องครับ เอ่อปลาก็หายากปลาปลาตายปลาเป็นช่วงนี้ น้ำมันหลายครับน้ำบ่ขอน มันเอายากครับปลาเข็งนี่หลายแห้ง แต่ว่ามันน้ำบ่ขอนมันเอาบ่ได้ครับถ้าน้ำขอนๆนี่โอ้คือสิสนุกใส่ครับ ช่วงรอบๆปีใหม่นี่คิดว่าใส่เงียบแบบยาวๆเลยแหละครับ เอาพอกันย้ำสาวๆพี่น้องครับค่ำเหรอแดดฮ้อน เข้าบ้านก่อนครับผม บรรยากาศ โอ้หน้าหนาวแบบใดฮ้อนคัก สวัสดีตอนเช้าๆครับผมพี่น้องครับช่องอาทิตย์วิเศษสมบัติครับ หกโมงเช้านะครับนี่ วันนี้วันหยุดครับมาแจ้ง คือเก่า มือที่ สองต่อกัน มาเบิ่งหลังแรกครับเหยื่อเฮา แงบหมานเฮา บ่ได้บ่แม่นหลังที่ถ่ายเบิ่งนะครับ ผมขี่รถมาแล้วก็ เจอน้ำมันขอนให้นี่หลังแรกใส่ไว้บ่ได้ถ่ายเบิ่งครับใส่ หัวกุ้ง ปลาอะไรก็ ปลาสับสามอย่างรวมกันเลยครับหลังนี้ เห็นน้ำขอนๆเลยลองเบิ่งครับ มีกบบ่ โอ้คือเม็ดแท้เนาะ อู้เข่าอยู่ เข่าอยู่ครับผม ดีๆครับหัวกุ้งสองตัว ไม่ป่าตายเลยพี่น้องครับตัวบักใหญ่ <coughs> โอ้ขออภัยหลายๆครับ สองตัวอยู่ครับผม โอ้ยหนักอึ่งตึงหนักหัวกุ้ง อ่ะใส่กระสอบก่อนครับ ชึบ ไปไปเบิ่ง เอ่อ แหยบที่เขาใส่แต่หัวกุ้งล้วนๆครับ แล้วก็ แหยบอีกสิบหกหลังใส่ไว้อยู่หม่องพูนล่ะที่ผมผมถ่ายมึงหม่องแรกไปยาวๆครับผมพี่น้องครับ หกโมงเช้าอยู่ตะเว้นมาท่านขึ้นอยู่ ไปครับผม ไปลุ้นนำกัน โอ้ยบ่เข่าครับผม เดี๋ยวมาบ่เห็นมีอังเข่าเลย หัวกุ้งเฮา สูตรนี่ <laughs> โอ้ยเบิ่งได้แบบ สูตรนี้บ่ได้การครับ หลังนี่ หลังแรกที่มันเข่าเพราะว่า ใส่ปลาน้ำครับ ใส่ตั้งหลายหลังนะครับนี่ นี่อีกหลังหนึ่งอยู่ใกล้กัน เอา มีกบครับผม เป็นสีดำๆเอาบ่แมน เอากบตัวหนึ่ง เข่าอยู่ครับนี่ กบน้อย สองตัวบนต้นนี่ กบน้อยสอง สองตัวครับตัวน้อยๆหนึ่ง เอาหัวกุ้งกับเขาครับพี่น้องครับ หัวกุ้งเพียวๆ <laughs> หลังนี้คือว่าเขาเป็นตะเข่าหักไหม โอ้ เข่าอยู่บัดใดอ่ะ เข่าตัวน้อยๆหนึ่งครับ นี่หลังนี้ หลังหนึ่งอ่ะ เหยื่อหัวกุ้งอ่ะ เอาเข่าครับผมนี่ เห็นว่าครับพี่น้องครับเพิ่ง <laughs> เข่าหลังละตัวอยู่ครับ ถึงสิเข่าว่าหลายแต่กับเข่าครับเข่าอยู่นี่ หลังละตัวเขาหันโอ้หลังว่าหันเข่าสองหมดเลย ไป อีกหลังหนึ่ง เขาไม่ค่อยดีครับแต่เขาครับ นี่หลังหนึ่งครับ เป็นไงหลังนี่ เอาเขาคือกัน เขาคือเก่าครับผม อ่า หัวกุ้งกับเขาแล้ววะนี่ไหม เขา ปาดเขาหลาย เขาหลายพร้อม เขาหลายพร้อมพี่น้องครับ มีปลาอยู่ตัวหนึ่ง ปลาตาย ผมใส่ปลาตายตัวหนึ่ง บ่มีผลนะครับปลาตายนี่ ห้าตัวครับผมพี่น้องครับ <laughs> อุ้ยหกตัวบนตัวนี่กบอ่ะ เขามากินหัวกุ้งอ่ะ อุ้ยได้ใส่ได้ครับใส่ได้ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกตัวน้อยๆแต่ตัวหนึ่งนี่ตัวน้อยๆเห็นไหมครับนี่ หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกหกตัวอีหลีครับ มันมีปลาตายตัวหนึ่งผมเลยเอาใส่นี่รังนี่ อ่า หกตัวครับผม ปาด ให้นี่คือจังเลย หัวกุ้งเขาบักย่างหลาย โอ้ หลังแรกใส่ลงเพิ่นละวะครับ แจ๋ว เมิดแล้วเหยื่อหัวกุ้งเขาแต่ว่าหลังนี้ผมก็ใส่หัวกุ้งเหมือนกัน แต่ว่าผสมปลาสับน้ำ ปลาสับแล้วก็ปลาเป็น ใส่สามอย่าง <laughs> หัวกุ้งมันหลายโพด ใส่หาหลังบ่เมิดครับ อยู่มุมนี่แหละ เขาซ้ำบ่ โอ้โห บักใหญ่บักใหญ่ เห็นแล้วเขาครับผม นี่ สอง ก่อนนะหัวกุ้งเห็นป่ะครับ อันนี้ปลาสับก็ใส่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ปลาผาดหลังเดียวเสยอ่ะหลังแรก ผาดเนาะ เอาใส่เป็นวางไว้นี่ก่อนครับ ได้การครับผมพี่น้องครับหัวกุ้งเข่าคือกันครับ กบมันหลาย หลังแถวนี้บ่ได้ใส่ ใส่แตะปลา อ่า กี่แต้มแค่นั้นละ บ่ต้องสืบ ถ้าใส่ปลาซื่อๆบ่ต้องสืบ กบตัวงามโอ้ยยุงกัดเสย สามตัวครับพี่น้องครับ ปลาตายซ้ำตัวบักใหญ่ รุ่นปิ้งปิ้งอิ่มหมดเลยปลา ผมใส่ ตัวใหญ่ฮัก หลังหนึ่งอยู่มุมนี่ เหยื่อปลา เมื่อนั้นได้กบใหญ่อยู่สางนี่นะครับแต่ว่าใส่ฟังผุน โอ้บักย่างใหญ่เลย แม่ผมผัดเผ็ดเหรอ ใหญ่หัก เทออกรอบบ่ได้ ใหญ่หักใหญ่เนี่ย โอ้จะเคยพอปีนี้นะพี่น้องครับ มา มีบ่นี่ จะว่าบ่มีแล้วคือมิดแต่ เอาอุ๊ยมีอยู่ โอ้โห จะพลาดได้อย่างไร จะพลาดได้อย่างไร จะเตรียมแค่นั้นละ ซีครับผม หลังนี่ มันสิพลาดไปได้จังไหน กบหลายแบบนี้ พลาด หมายนี่แจ๋วครับผม เราจะไปหาใส่ปลาหมึกกับหัวกุ้งเนี่ยมาใส่อีก เดี๋ยวไปบอกมั่วครับ เข่าอยู่ แต่ว่าหลังแรกคือบ่เข่า ผมใส่โล่งโพด ใส่ติด ทางคนเที่ยวโพดกบมันนี่อนุญาตครับ มีอีกหลายหลังอยู่เลย ฟังทางผล ผมใส่เหยื่อหัวกุ้งผสมน้ำ ไปเมืองทางผีก่อน ยาวๆครับผมคลิปนี้ โอ้เห็นน้ำดินแล้ว อึ๊บ โอ้ย อุ้ยหลายตัวนี่แม่ ว่ามันน้อยๆพี่น้องครับ ฮาด ปลาคือตายเนาะปลาผมไหม นี่ตัวใหญ่ๆสี่แต้มครับผม วนสามแต้มครับ บนสี่ สามหลังนี่ ลุยต่อ หลังหนึ่งใส่อยู่หม่องน้ำขอนๆนี่ แกนี่ มีกบซ้ำบ่ สิผาดอยู่บ่ สิผาดอยู่บ่ ตัวบ่ใหญ่ปานไหนครับ สี่ตัว <laughs> โอ้ยปลาตายหมดพี่น้อง ปลามันหายากไหม อ่ะขอเซตหน้ากล้องก่อน ไปต่อ ปีกายกับมาใส่หนูแถวนี้แหละพี่น้องครับ ใส่คักใส่แหน่ปีนี้หนูบ่มีเลย น้ำมันไหล มันลงมาบ่ได้ <laughs> ตอนนี้มีหม่องใส่หนูอยู่ปีนี้ ทางบ้านผมมา หายาก น้ำไหล ไปหลังนี้ โอ้โห แน่นอัดยัดครับผม จนบ่ดิ้น แน่นอัดยัดจนบ่ดิ้นโอ้โห <laughs> ปาด หนึ่งจักตัวแล้วนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เบิ่งดีๆกันครับ ผมสินับให้เบิ่ง หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ด แปดตัวครับพี่น้องครับ ตัวบ่น้อยพร้อมด้วยครับแปดตัวนี่ ปาดแปดแต้มครับผม สุดยอด โอ้โห <laughs> โอ้ย จวดถึงตัวหอดแปดแล้ววะดิไหม แปดแต้ม ปาดเข้าไปแดงไหนครับแปดตัว ตัวงามๆเลย บรรยากาศอีสานบ้านเฮาครับผม โอ้กบหลายครับพี่น้องครับ ไม่ต้องเสือบ หลังละแปดก็มีครับผม จางว่า ฮ่า สุดยอด ไป เนี่ยแถวนี้หนูหลายหลายปีไก่ ผมก็ใส่ตัวอยู่แถวนี้แหละ ปีนี้ผมมี ไปครับผม อย่าว่าบ่เขาด้วยหลังนี่ ใส่ไปไก่หมู โอ้ยมาต่างจากหลังมาหันเถอะเนาะ มึงครับตัวเดียวขอรออยู่นี่ ตรงนี้ น้ำมันไหล ตัวเดียว โอ้ให้นี่แม่เขาดีจ้ะ ให้เขาน้อยๆนี่ หลังหนึ่งอยู่มุมนี้ครับ โอ้โห เห็นดำคือมือ เห็นแต่ดำๆครับ กี่แต้มแค่นั้นแหละ สามครับผม โอ้ยยุงไหม กบหลายยุงกะหลาย น้ำมันหลายครับ พุ่นหลังหนึ่งก็แก่พุ่น ไกลๆพุ่นพี่น้องครับ ไปครับผมรุ่นต่อ พระลั่นคล่องเหรอ พระลั่นคล่องนี่หกโมง สิบห้าประมาณหกโมงสิบห้าครับ เฮ้ยเมื่อยหนัก เข้าหลายโพดมื้อนี้ <laughs> ถุงหมานจวดครับพี่น้องครับโอ้ หัวกุ้งกับเขาดี ไป มาเมืองครับหลังนี้ เขาอยู่ใส่หัวกุ้งน้ำนะครับนี่ ปลาผมตายหมดนี่เลยครับสองตัว มันหัวกุ้งอะ เดี๋ยวที่ซับใส่เป็นปลาซับอยู่หัวกุ้งนี่ เขาท่าอยู่ โอ้ถุงหมานพังหมดละ กระสอบหมานเลย อีกสามหลังครับผมพี่น้องครับ หลังนี้ใส่หัวกุ้งบักหลาย โอ้ย ผมคือตัวน้อยแต่อยู่นี่ สองครับผม สองแต้ม ยุงกะหลาย พลาดแค่หลังเดียวหลังแรกเลยที่ผมใส่มึง หลังจากนั้นบ่พลาดเลยครับ ใส่ล่ะวันนี้เกือบย่างไก่ หัวกุ้งผสมปลา ฮึบ เชือบ ตัวหนึ่ง <laughs> นั่งอยู่ทั้งกองหัวกุ้ง โอ้เมื่อเราต้นเราบัดได้แล้วเพราะว่าหลัง หลังอยู่แกนั่นยามไปแล้วครับ จำผิด สิบเจ็ดหลังเมื่อเราพี่น้องครับ โอ้หนังอึ้งตึง ให้นี่เขาดีครับ เดี๋ยวเว้นไว้อีกจักมือสองมือ ผมถึงมาซ้ำตรงนี้อีกกบหลาย นี่นี่ให้นี่ ที่ใส่อยู่สองให้นี่เลย ให้ขึ้นมาทางนี้กบไม่ค่อยหลายครับ นี่อู้อู้ กบหลายอยู่ให้นี่ กับให้ต่อไปนี่ เดี๋ยวสิมาใส่จากพุ่น อ้อมยาวๆเลย สิมาใส่เหมือนแรงนี่เนาะ เบิ่งเหยื่อก่อน เหยื่อเฮามีแตะกุ้งกับปลาเนา ปลาเป็นบ่มีครับเหมือนเหรอ อ่ะ สิบเจ็ดหลังครับผม โอ้ยหลังมีหลังหนึ่งเข่าหลายคักหลายแน่เบิ่งพี่น้องครับหกตัวเหยื่อหัวกุ้งไหม เข้าดีครับพี่น้องครับ เมือง หกตัว เหยื่อหัวกุ้ง ให้เดียวนี่ให้นี่ เข้าดีครับหลังนั้นแกนั่นกับเขาแกนั่นกับเขามัด แบบนี้ต้องซ้ำครับผม เอา เดี๋ยว ไปนับผลงานกันอยู่บ้านครับไปเที่ยวออกให้เมืองกันชัดๆว่าสิได้หลายปานใด ถุงมานเฮาบ่ต้องเสิร์ฟ จัง หุ่นอีเตเวนกำลังขึ้น นี่แหละครับมาเศร้า ถือว่าเศร้าสุดได้แค่นี้นะพี่น้องครับมือต่อไปกับมืดมืดคือเก่าละขอให้หลายๆพี่น้องเขาอยากเบิ่งแจ้งๆปกติเวลานี่ก็เตรียมตัวไปเฮ็ดงานนะครับหกโมง หกโมงครึ่งนี่ เตรียมของเตรียมหยังให้ลูกไปเฮ็ดงานเออไปโรงเรียน เดี๋ยวก่อนก็เตรียมไปกันครับเฮ็ดงานแต่เช้าครับผมเจ็ดโมงกว่าๆนี่ต้องถึงหม่องเฮ็ดงานหรอ เพราะฉะนั้นผมมาสวยคักบ่ได้ครับแต่ว่าเป็นวันหยุด แต่มื้อนี้เป็นวันหยุดกะ มาตอนแจ้งๆได้อยู่อาจสิบ่แจ้งคัก ต้องฟ้าวมาครับคนใส่แงบหลายครับเมืองพุ่นสองคนอยู่พุ่นผมลืมถ่ายมึง อยู่อยู่ถึงไห้ที่ผมไปยามหันขึ้นไปครับเป็นใส่อยู่หันสองคนครับ แต่ว่าผมบ่ได้มาใส่ทางล่างนี่ผมใส่อยู่นี่ผู้เดียว ฟังพุ่นก็มี คนหนึ่งผู้พุ่นสุดๆพุ่นแต่ว่าอยู่ทั้งทั้งไห้ที่ผมใส่ขึ้นไปมันใส่ไว้มันใส่ประจำครับอยู่หัน เจ้าของน้ามันใส่ ไปครับผม ไปรุ่นผลงานนำกันอยู่บ้านเขา นะ มาป้องกันการโดดครับ เหยื่อหัวกุ้งเขา หกตัวครับหลังไง เขาคักเขาแน่ หัวกุ้งกันหลาย บ่เหม็น อันนี้สองโอ้ตัวงามคักตัว แปด <laughs> เบิ่ง เขาไปนั่งอยู่เรื่องหัวกุ้ง เก้าครับหลังนี้ตัวเดียว สับผสมกับปลาสับพอดี ตัวนี้น้อยหนึ่งครับหลังนี้ บ่นับดอก อืมตัวน้อย กบน้อย นี่เอาทิมแล้ว พลาดหลังเดียวครับนี่ เขาสิบหกหลัง โอ้หลังนี้ สองเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดแต้ม เมืองของแท้ครับ สอง สิบเอ็ดเป็นสิบสาม สองแต้ม อันนี้ก็สอง เป็นสิบห้า สิบห้า อันนี้สาม เป็นสิบแปด อันนี้หนึ่ง สิบเก้า อันนี้หนึ่ง ยี่สิบ โอ้ย อันนี้สี่ ยี่สิบสี่ อันนี้ก็สี่ครับผม สี่หรือสามเนี่ย สาม โอ้ยปลาเข็งเกียร์ขี้ดิน สาม ยี่สิบเจ็ด อันนี้สาม สามสิบครับผม สามสิบ ถ้าได้เทหลังละแปดนะครับเนี่ย มาแล้วหลังละแปดตัว เปลี่ยนบ่ เดี๋ยวนับเบิ่งดีๆครับ แปดอีดีครับหลังนี้แปดโตครับผม สามสิบแปด หลังนี้ซี่ครับผม เสียงดังจังหน่อย สี่สิบสอง สี่สิบสองแต้มครับผมพี่น้องครับเบอร์นี้ <laughs> โอ้ยเขาบักย่างครับเขาคักเขาเนี่ย หัวกุ้งเขากับปลา เรื่องนี้ เดี๋ยวสิสับผสมกันเลยครับคลิปต่อไป ใส่หัวกุ้งผสมกับ ปลาปลาไม่ใช่ตัวใหญ่นะครับผมตาย โอ้เสียดายครับปลาเข็ง สี่สิบสองตัว เอ้ย หลายคักหลายเนี่ย มามาหรอกวะ ไหลคุบซูมือ ผลงานเฮามื้อนี้จังคัก หลายสุดตั้งแต่ดักมาครับสี่สิบสองแต้ม กบตัวงามเลยครับบ่เป็นตัวน้อย ปลา โอ้ย เอา ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กำลังใจเลยด้วยครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวสิประสับสับผสมร่วมกันครับนี่หัวกุ้งกับปลาเน่าไปใส่มึง สิเข้าบ่ ใส่ไม้เก้านะครับกบหลายครับไม้นี่ หรือไปซ้ำ เอา เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ